ทาน ศีล ภาวนา พุทธบริษัทผู้มีความเพียรบำเพ็ญอยู่ในขณะนี้ ทำให้ครบไตร ทานเราต้องเกื้อกูล เราต้องส่งออก เหมือนน้ำในป่า บ่อน้ำอยู่ในป่า ไม่มีทางไหลออก ธรรมชาติย่อมเติมเต็มอยู่เป็นประจำ ฝนตกลงมา น้ำขัง ข้างล่างมีแต่ขี้โคลน มีแต่ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงไป ข้างบนอาจจะมีความใสนิดๆ แต่ถ้าเราไปกวนแล้วมันจะขุ่นฟุ้งขึ้นมา ดังนั้นทานะทานเนี่ยคือการสละออกอย่างแท้จริงโดยที่ไม่มีความเสียดายไม่หวนคืนมา เหมือนเราเจาะท่อน้ำออกจากบ่อน้ำกลางป่านั้น ส่งน้ำออกไป ขี้โคลนต่างๆ ธรรมชาติฝนก็จะเพิ่มเติมสิ่งใหม่เข้าไป น้ำเก่าไหลออก น้ำใหม่เพิ่มเติมเข้าไป บ่อนั้นก็จะใสยิ่งขึ้น สะอาดขึ้น ดังนั้นการให้ทานคือการเสียสละออก ซึ่งโลภะคือความโลภ มันคือโคลนตมสิ่งสกปรกในจิตในใจของเรา ความตระหนี่ถี่เหนียว ดังนั้นทานนี้เป็นดังท่อน้ำที่เราส่งออก ไม่ต้องเสียดาย ถ้าเราเสียดายก็ไปเอาโคลนกลับคืนมาใส่ไว้ในบ่อเหมือนเดิม เมื่อบ่อทานมีในใจของท่านทั้งหลายแล้ว ก็ให้เป็นดังเช่นธารน้ำคือ ธอธง สระอา รอเรือ ที่หลั่งไหลไปไม่มีที่สิ้นสุด น้ำนั้นก็จะใสขึ้นใสขึ้น ไม่ต้องกลัวหมด พิสูจน์ได้เรื่องการให้ทาน ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งให้ยิ่งเบา ยิ่งสบาย ยิ่งเบิกบาน ธรรมชาติจะเติมเต็มอยู่เสมอ จำเอาไว้ เราเชื่อในผลของการให้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ทดสอบมาแล้ว ขอท่านทั้งหลายนี่เสียสละอย่างแท้จริง แต่นี้ต่อไปจิตใจติดข้องอันใดอยู่ เสียสละ จาคะ จาคะ ทำใจให้เบาให้เบิกบาน และหากมีโอกาสทาน ธอธง สระอานอหนูในครั้งต่อไป ก็จงออกจากหัวใจที่เสียสละอย่างแท้จริง นึกภาพคือท่อน้ำในบ่อกลางป่าที่ส่งน้ำขี้โคลนออก ส่งออกไปเต็มที่เลย แล้วน้ำใหม่จะหลั่งไหลลงมา ฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาล น้ำฝนที่ใสสะอาดก็จะมาในบ่อจิตบ่อใจ บ่อพระธรรม บ่อทานในใจของบุคคลนั้นๆ ของเราทั้งหลาย อันนี้คือทานะ ดั่งธารน้ำไหลอย่างแท้จริง กระบวนการต่อไปนั้นก็คือศีล ศีลเป็นการชำระ เมื่อหลั่งไหลออกไปแล้ว ยังไม่สะอาดที ต้องมีการกวาด การล้าง การชำระ ลงไปขัดบ่อแล้วทีนี้ ขัดด้วยกายสงบ ขัดด้วยวาจา ขัดด้วยใจ กายวาจาใจนี่เป็นการชำระ เป็นการขัดบ่อนั้นให้สะอาด เมื่อกี้เอาท่อมาส่งน้ำออกไปเฉยๆ ลดลง แต่ยังมีขี้โคลน มีใบไม้อยู่ ยังไม่สะอาด แต่ถ้าเรามีศีลเนี่ย ลงไปขัดบ่อเลยทีนี้ ทานเราก็เพิ่มน้ำลงไปขัดขัดบ่อ ปล่อยน้ำออก ศีลนี่เป็นการชำระ ภาวนา ภาวนา เป็นการรักษาน้ำจิตน้ำใจที่ใสสะอาดนั้นไว้ สิ่งใดสกปรกขัดออกด้วยสมาธิการภาวนา เหมือนใจเราตอนเนี้ยเศร้าหมองสิ่งใดโกรธใคร ทิ้งไปทิ้งอารมณ์ให้เร็วที่สุด อารมณ์นั่นคือสิ่งสกปรกในใจ ขี้โคลนต่างๆ คือสิ่งสกปรกในบ่อ แต่ใจของเราเนี่ยมันเป็นนามธรรม มันจะมีอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งให้รกให้สกปรก อารมณ์คือโมหะโทสะ ดังนั้นสมาธิที่เราทำการภาวนาไปแยกอารมณ์ในใจของเรา ความคิดมีแต่เราแยกความคิดที่ไม่ดีออก รักษาความคิดที่ดีไว้ ความเพียรที่ถูกต้อง 1. รักษาความดีเก่าเอาไว้ 2. ทำความดีใหม่เพิ่ม 3. ละบาปที่อยู่ในใจออกไปคือขี้โคลนต่างๆ แล้วสกัดบาปไม่ให้เกิดเพิ่ม ในบ่อใจที่ใสสะอาดนั้นไม่ให้มีโมหะโทสะเพิ่มขึ้น ด้วยการมีสมาธิที่เป็นประมุขด้วยการมีสติเฝ้าดูอารมณ์ ขี้โคลนเกิดทางใด ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แดนเกิดก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนี่แหละ เหตุเกิดที่นี่ แดนเกิดที่นี่ จงมีสติ เป็นดั่งทหารเอก เป็นดั่งแม่ทัพใหญ่ ไปเฝ้าดูในทางตาที่เห็นรูป หูที่เราได้ยินเสียง แยกแยะออกให้ไว สิ่งใดเป็นขี้โคลน สิ่งใดเป็นน้ำใส หากว่าทางโลกเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้ ว่าอันนี้เป็นน้ำสะอาด ว่าอันนี้เป็นน้ำขี้โคลน แต่ในทางนามธรรม ทางธรรมที่ปฏิบัติทางใจเนี่ยต้องอาศัยสติที่เฉียบคม ที่แหลมคม ที่ไว